ค่ะก็งานวันนี้สนุกมากๆนะคะ เป็นงานของแบรนด์ sasi นะคะแฮชแท็กนะคะแป้งป๋องศิสู้มันนะคะ you choose you control นะคะ เราเป็นแป้งฝุ่นคุมมันค่ะ เลือกได้ตามไลฟ์สไตล์นะคะ มี 6 สูตรด้วยกันนะคะ 39 บาทค่ะ ก็ตอนนี้เราก็พัฒนาไปมากกว่าจะผิวหน้าของลูกค้าแล้วนะคะ แต่ว่าเราพัฒนาสินค้าให้ตอบโจทย์กับทุกๆไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของ sasi ในฐานะแป้งฝุ่นเลยใช่ไหมครับ
อ๋อ ครั้งนี้ไม่ใช่ค่ะ จริงๆ เรามีแป้งกระป๋องมาตั้งแต่ปี 2560 แล้วนะคะ
แต่อันนี้เพิ่ม
เพิ่มสูตรเข้ามาเพิ่มสูตรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แพ็กเกจใหม่ๆใช่ปะ
ตอนนี้portfolio ของแป้งป๋องเราก็มีครบทั้ง 6 สูตรแล้วนะคะ ก็อาจจะมีสูตรที่เป็นแบบ anti acne นะคะ มีสูตรที่เกี่ยวกับกันแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เน้นๆอยู่
ครับความพิเศษของแป้งฝุ่นของ sasi เป็นไงบ้างครับ
แป้งฝุ่นของ sasi นะคะ อย่างที่ออยบอกเลยว่าทั้ง 6 สูตรอะค่ะจะเลือกได้ตามไลฟ์สไตล์นะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะ bold คือหลังจากที่rebrand นะคะ เรา shift positioning นะคะ มาเป็นแบรนด์ beauty and lifestyle brand นะคะ อันนี้ก็เลยผลิต Product มาให้ตอบโจทย์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์มากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยคุมมันบนผิวหน้าได้ดีมากๆด้วยนะคะ แป้งฝุ่นอันนี้ค่ะ เหมาะกับอากาศร้อนๆในเมืองไทยอย่างนี้ใช่ค่ะ
อ่ะขออนุญาตถามคุณเฟยก่อนครับ
ครับพี่
เป็นยังไงบ้างครับมาร่วมงาน
เรียกว่าเป็นเกียรติมากครับที่ทางแบรนด์เนี่ยเลือกผมให้เป็นพิธีกรด้วยแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้ก็เรียกว่าขอบคุณทางแบรนด์มากครับก็สนุกมากครับ
แล้วหลายคนกลัวแป้งฝุ่นผู้ชายจะใช้ได้หรือเปล่าสำหรับเฟยรู้สึกยังไงบ้างครับ
เฟยว่ามันใช้ได้นะทุกคนใช้ได้หมดเลยไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่คือแป้งมันก็ช่วยเรื่องความคุมมันเดี๋ยวมันมีสูตรที่มันเป็นแบบกันแดดผมว่ามันค่อนข้างแบบ มันมีทั้ง6แบบอะแต่ละคนก็ลองไปเลือกตัวที่แบบว่าแต่ละคนชอบไลฟ์สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันครับ
ครับอ่ะน้องกันครับตัวแทนก็ได้ครับของ PROXIE เป็นยังไงบ้างครับวันนี้มาร่วมร้องเพลงแล้วก็ให้ความสนุกสนานกับแฟนๆด้วย
จริงๆก็เรียกได้ว่าอันนี้เป็นงานครั้งแรกของเรา PROXIE กับทาง sasi เลยนะครับแล้วก็เป็นการร่วมงานครั้งแรกกับพี่เฟยด้วยฮะก็รู้สึก
อืม
ดีใจและขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เชิญพวกเรา PROXIE มานะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับผมพวกเราก็
ครับ
เหมือนก็เรียกได้ว่าเหมือนเป็นตัวแทนเด็กรุ่นใหม่แล้วกันนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่มีความฝัน แล้วก็คนที่กำลังแบบมีอาชีพหรือว่ามี
อืม
อืมใช่
ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันพวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้สู้ๆแล้วกันนะครับ
ครับ ครับผม
อองลีตัวแทนฝั่งนี้หน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับว่าสนุกสนานร้องเพลงให้กับแฟนๆด้วย
เรียกได้ว่าคึกคักกันสุดๆเลยครับผมแฟนๆ
เออ โทษครับเบอร์ได้ครับต่อเลย
ของคิมค่ะ
อ๋อ ครับผมก็เรียกได้ว่าคึกคักกันสุดๆเลยครับแล้วก็แฟนๆก็
ให้เบอร์ปะ
ให้เสียงให้การตอบรับพวกเราดีมากครับผมทางนี้เองพวกเรา PROXIE เองเนี่ยก็ต้องขอบคุณทาง sasi นะครับที่เชิญพวกเรามาในงานวันนี้นะครับก็ยินดีครับแล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขไปไม่มากก็น้อยครับ
ค่ะ
อืม
ครับมีอะไรจะฝากให้กับแฟนๆได้ไหมครับเผื่อจะได้มาร่วมกิจกรรมกันแล้วก็ได้พบปะกับน้องๆวง PROXIE แล้วก็รวมถึงเฟยด้วยครับ
ค่ะก็วันนี้ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนมากที่มาร่วมงานนะคะ แล้วก็อยากให้ติดตามแบรนด์ sasi ต่อไปนะคะ เป็นแบรนด์ไทยนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เราเป็นแบรนด์สำหรับคนรุ่นใหม่เลยนะคะ แล้วก็เราเป็นกำลังใจให้กับคนรุ่นใหม่แล้วก็วัยรุ่นทุกๆคนนะคะ ที่จะเดินตามทางตามความฝันของตัวเองค่ะ
โอเคครับน้องๆฝากหน่อยไหมครับน้องแป้งอ่ะ กันฝากหน่อยก็ได้
ฝาก
ฝาก
ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ฝากผลิตภัณฑ์ sasi
ครับผมครับผมก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้กับของทาง sasi ด้วยนะครับ ก็อย่างที่พี่เฟยหรือว่าหลายๆคนได้พูดไปนะครับผมก็มีทั้งหมด
ครับ
6 แบบ 6 สไตล์นะครับผมก็ขอให้เลือกใช้ให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองแล้วกันนะครับ ซึ่งแต่ละแบบก็จะมีเขาเรียกว่ามีข้อดีครับผมเข้ากับแบบแต่ละแบบแต่ละคนอยู่แล้วงั้นขอฝากแบรนด์ดีๆอย่างนี้อย่าง
ครับ
sasi ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม
โอเคครับเนาะโอเคครับขอบคุณครับน้องๆ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ขอ insert นิดนึงนะ
ับ
ะ